รับชมอยู่ทางบ้าน วันนี้ในวันพระ ขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ด หลายๆที่หลายๆแห่ง ตามวัดวาอารามต่างๆก็คงจะมีกิจกรรม แบบนี้นะหลายๆวัด ส่วนครูบาอาจารย์หรือผู้บำเพ็ญ ปฏิบัติพิเศษอยู่ อาจจะเงียบๆเดินจงกรมคนเดียวนั่งภาวนาคนเดียวอยู่ในป่าในเขา อันนั้นก็คือความ ภาคเพียรความพยายาม บางทีพอเรามองถึง <coughs> ความเป็นไปของชีวิตของเราสรรพสัตว์ ยิ่งเวลานี้ <coughs> โรคภัยไข้เจ็บมันระบาดอย่างนี้ ผู้เสียชีวิต อย่างเราเห็นภาพในประเทศอินเดียในเวลานี้ พอร่างอันไร้วิญญาณเขาก็ห่อไว้ แล้วก็เอาไป สลายนะไป ทำชาปนกิจ เหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็แบ่งคนละอัน พอเรามองดูดีๆก็เหมือนดังองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสอนจริงๆร่างกายเราก็คือเป็นที่ประชุมลงแห่งธาตุ ที่ประชุมของธาตุทั้งสี่ ชั่วคู่ชั่วยาม เมื่อสิ้นลมหายใจ เราจะเก็บไว้ก็เก็บไป เราอาจจะบอกว่าไม่ไม่เผาไม่ฝัง ร่างกายนี้ จะเป็นของพ่อของแม่ ปู่ตายายายครูบาอาจารย์ที่มีพระคุณ เราเก็บไว้รักษาไว้ ไม่เผาไม่ฝัง เพราะเป็นผู้มีพระคุณเราเคารพเรารักนับถือ ถึงเราจะมีความรู้สึกอย่างนั้น ไม่กี่วัน เมื่อลมออกไปปราดแล้วไฟดับลงแล้ว ร่างกายก็จะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ที่เคยอ่อนนิ่ม มีการเคลื่อนไหวได้ ก็จะแข็งทื่อเหมือนดั่งท่อนไม้ เวลาต่อมาก็จะขึ้นอืด ลมที่อยู่ข้างในก็จะหาทางออก น้ำที่อยู่ข้างในก็จะหาทางออก คำว่าลมนี่ไม่ใช่ลมหายใจ ที่มันยังค้างค้างยังหลงเหลืออยู่ ก็จะเกิดอาการบวม บวมแล้วก็จะปริแตก น้ำอยู่ภายในไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนองต่างๆ แรกๆก็จะดันออกมาทางทวาร ทั้งเก้า ทางจมูก ทางหู ทางตา ทางปาก ทวารหนักทวารเบา ออกไม่ทันทีนี้ ก็จะปริแตกตามผิวหนัง น้ำเลือดน้ำเหลืองก็จะไหลเยิ้มออกมา เนื้อก็จะเน่า มันมีมาเองนะ เนื้อเน่า เปื่อยยุ่ย หมู่หนอนต่างๆก็จะชอนชัยกิน เป็นอาหารของหนอนเลยนะ หนอนกินถ้าสมมติว่าไม่เผาเด้ ไม่ฝังเนี่ยทิ้งไว้อย่างนี้ หนอนก็กินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเศษเนื้อ กินหมด เนื้อหมดไป น้ำก็ละลายลงดินลงอะไรซึมคืนสู่ธรรมชาติดังเดิม เส้นเอ็นเนี่ยมันยังแข็งแรงกว่า เหนียวกว่าเนื้อ ในส่วนตามข้อต่างๆเนี่ย คือเอ็น เป็นตัวรัด เป็นตัวมัดเอาไว้ นานๆวันเอ็นก็ขาดหลุดลุ่ยออกมา กระดูก ก็หลุดออกจากกันเลยเนี่ย กาคาบไปบ้าง นกคาบไปบ้าง สัตว์ต่างๆคาบไปถึงไม่อย่างนั้น ไม่มีสัตว์ไม่มีแมลงไม่มีนก เอาไปกินแต่ว่าหลายวันจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ฝนตก น้ำก็เซาะ ซัดพาไปก็กระจัดกระจาย หลายปีไปก็ผุ กระดูกที่แข็งๆก็ผุ กลับคืนสู่ดินเหมือนเดิม ไม่เหลืออะไร ยิ่งนับวันนับเวลาเราพิจารณาบ่อยๆเราก็จะเห็นคำตรัส คำสอนของพระพุทธเจ้านะชัดเจนยิ่งขึ้น เชื่อไม่เชื่อแต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น จะเป็นพระเยซูก็ตามพระอัลเลาะห์ก็ตาม ก็จะสอนเหมือนเหมือนกัน ชีวิตมีกายมีจิต เมื่อกายกับจิตอยู่รวมกันทำหน้าที่ ประสานกันอยู่ มันก็รู้คิดรู้อ่าน รู้คิดรู้อ่าน ขยับเขยื้อนเคลื่อนกายาพูดจาอะไรได้ คิดอ่านอะไรได้ แต่เมื่อกายกับใจแยกจากกันปั๊บ ก็เป็นดังที่ว่า ร่างกายคืนให้กับโลก ดินคืนให้ดินน้ำคืนให้น้ำลมคืนให้ลม ไฟคืนให้ไฟ แต่กระแสจิตวิญญาณเนี่ย มันเดินทางต่อ มันน่ากลัวตรงนี้นะ ตายเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่มันก็จำใจต้องตายนะ สมัครไม่สมัครแต่ก็จำใจตาย มันได้ตายกันทุกคน มันยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากลัวน่าห่วงก็คือกระแสจิตวิญญาณ มันน่ากลัวจริงๆนะไม่ใช่พูดเอานะ บางทีเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ย จิตมันแวบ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  เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่พอยิ้มก็ยิ้มไม่พอหัวก็หัวไม่พอโกรธก็โกรธ ไม่พอแค้นก็แค้น เพราะคนมันเข้าข้างตนเองเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ตนเองผิดก็ต้องถูก ผิดแค่ไหนก็ต้องถูก คือมันไม่รู้ตามความเป็นจริงมันไม่ยอมรับ มันฝึกจิตไม่ได้ มันโกรธมันแค้นมันอาฆาตเล็กๆน้อยๆจากการที่เข้าข้างตนเองนี่แหละ มันคือมูลเหตุของการสร้างบาป มันจะมีเงื่อนไขมันจะมีข้อแก้ตัวสารพัด นั่นคือความไม่รู้จักการปรับ ไม่ยอมรับความจริงการปรับปรุงการแก้ไขมันเกิดขึ้นไม่ได้แน่ อันนี้ไม่ต้องเชื่อเด้ใครเชื่อคนนั้นโง่เลยนะ ถ้าไม่ยอมรับความจริงนี่การปรับปรุงแก้ไขมันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่ถ้ามันยอมรับความผิดพลาดบกพร่อง แล้วการแก้ไขมันจะเกิดขึ้นแม้มันไม่เต็มร้อยแต่มันจะเริ่มมี <coughs> เมื่อมีการแก้ไขปรับปรุง ในส่วนที่ผิดพลาด ความถูกต้องจะมากขึ้น เราทั้งหลายลองนึกดูว่า เมื่อเราพูดจาถูกต้อง มีความคิดความดำริที่ถูกต้อง การพูดจาที่ถูกต้อง การกระทำที่ถูกต้องแล้ว เราเดือดร้อนไหม เดือดร้อนไหม เศร้าหมองไหม วุ่นวายไหม กระวนกระวายไหม แต่ถ้ามันคิดไม่ถูก พูดจาไม่ถูก กระทำไม่ถูก ในบทบาทและหน้าที่ที่พึงกระทำ มันสบายใจไหม จะลักจะโกง จะใส่ร้ายคน ใส่ไฟคน โกงเขา ยักยอกเขา เอาเปรียบ เราทุกคนเคยผ่านเหตุการณ์เรื่องราวทั้งสองมุมนี้มา ตั้งแต่เด็กก็เหมือนกัน ลักของเล่น ขโมยของเล่น โกหกแม่ ตีน้อง ขโมยเงิน แย่งของเล่นเพื่อน ตีเพื่อน นี่ของเด็กๆ เรานึกย้อนหลังเนี่ย เรารู้เลยว่า มันไม่สบายใจ ใจมันเศร้าหมอง จิตเศร้าหมอง เมื่อเราโตขึ้นมันก็มีเรื่องอย่างนี้ เมื่อเราไม่ได้ยอมรับความจริง ไม่ได้ปรับปรุง ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็น เป็นบุญเป็นกุศลนะ เมื่อนิสัยมันไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนจะอายุมากอายุน้อยมันก็จะเป็นของมันอย่างนั้น โตขึ้นก็จะเป็นไปอย่างนั้น จะบวชเป็นพระเป็นเณรเป็นผู้นำคน เป็นครูเป็นอาจารย์นักการบ้านการเมืองก็แล้วแต่ เมื่อการปรับปรุงแก้ไขตนเองไม่เกิด ไปอยู่ในตำแหน่งไหนนิสัยเดิมๆก็จะเกิดขึ้นอีก ไปอยู่ที่ไหนไม่เกินเดือนไม่เกินปีนิสัยเดิมๆเรียกว่าสันดานเดิมเนี่ยมันจะออกมา ก็จะพูดเหมือนเดิม กระทำเหมือนเดิม จิตดวงนี้ก็จะมัวหมองไปเรื่อย เศร้าไปเรื่อย มืดไปเรื่อย แล้วสุดท้าย เมื่อจะตาย อารมณ์บาปเหล่านั้นก็จะปรากฏ ชักจูงจิต ใจขาดปั๊บ กระแสจิตวิญญาณเดินทางก็จะนำบาปนี้ อกุศลนี้ หรือว่าบาปอกุศลนี้จะนำกระแสจิตวิญญาณไปสู่อบาย จิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุคติก็ย่อมเป็นอันหวัง มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย จิตดวงสุดท้ายในชีวิตนี้จะเป็นจิตดวงแรกของชีวิตหน้าแม้แต่วันนี้เถอะ เอาวันนี้เลยเอา ดูดีๆนะ ฟังพระอาจารย์อย่างนี้ หรือเรามีเรื่อง ถ้าใครกลับไปแล้วไปเล่นเฟซเล่นไลน์ดูเลย ดูหนังดูอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราดูเรื่องนี้ จิตเราจับอยู่กับอารมณ์นี้ เรานอนลงภาพเหล่านี้มันยังอยู่ในสมองวนอยู่ในสมอง ก็จะหลับไปกับอารมณ์นั้น ถ้ามันฝันถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องสะเทือนใจมากๆ <coughs> เวลาจะนอนภาพเหล่านี้เรื่องเหล่านี้อยู่ในสมอง หลับไปก็จะฝันในเรื่องเหล่านั้น อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ติดต่อแต่ความรุนแรงของอารมณ์ เมื่อมีเรื่องทุกข์ เรื่องเสียใจ แม้แต่ฝันก็จะเสียใจอารมณ์นั้นยังเกาะกุมจิตอยู่ บางทีมันต่อเป็นเรื่องเลย นั่นคือสังขารของจิตมันปรุงอยู่ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องบุญ ทำคุณงามความดีเหมือนนโมไปเก็บดอกบัวมามาพับดอกบัว ความสุขความอิ่มใจของเขา หรือใครก็แล้วแต่อารมณ์เหล่านี้มันก็จะอยู่ในจิต มันเป็นแรงเฉื่อยของจิตอยู่ เวลาไปนอน ภาพแห่งบุญกุศลเหล่านี้ ก็จะอ้อยอิ่งอยู่ในกระแสจิต ความเบิกบานความงดงามของจิต จิตเตอสังกิลิเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวัง คนที่ทำคุณงามความดีได้ทำบุญได้ทำกุศล หลับไปก็ฝันดีอิ่มใจไปด้วย มันเป็นอารมณ์ต่อ ถ้าคนจะตายล่ะ เมื่อทำบุญไปเรื่อยๆปรับปรุงแก้ไขพัฒนาคำพูดความคิดการกระทำให้เป็นศีลเป็นธรรมเป็นบุญเป็นกุศลไปเรื่อยๆเรื่อยๆจิตเขาจะเบาขึ้นกิเลสจะจางไปเรื่อยๆจางไปเรื่อยๆมันทีละเล็กทีละน้อยนะเคยพูดมาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วอะ ถ้าเราเพียรประพฤติปฏิบัติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอด เหมือนกับเราจับด้ามมีดด้ามเสียมเนี่ย ด้ามจอบ มันจะเป็นไม้ประดู่ไม้พยุงไม้ชิงชันไม้เนื้อแข็งแค่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อเราจับบ่อยๆใช้บ่อยๆนะ มันจะมีความลื่นมีความมันจากมือของคนเนี่ยยิ่งกว่ากระดาษทราย หลายวันหลายเดือนหลายปี ห้าปีสิบปี ไม้พยุงด้ามเท่าแขนก็อาจจะคอดกิ่วจนขาดก็ได้จากมือเปล่าๆเนี่ย ถ้าเราเพียรขัดเกลากิเลส เหมือนเราทำ อานาปานสติ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ลมสั้นก็รู้ ลมยาวก็รู้ หรือใครจะใช้พุทโธ พุทโธ ยุบหนอพองหนอ เวลาเดินก็มีสติที่เท้าซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ กวาดลานวัดแม้แต่เก็บใบไม้ ใช้ชีวิตปกติเราจะพูด เราจะทำ เราเคี้ยวข้าว ก็มีสติอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน นั่นคือการขัดเกลาเหมือนกับเราจับด้ามมีดด้ามเสียม ด้ามจอบ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจอะไรมาก คิดไม่ดีเราก็รู้ ใจเราเนี่ยเราจะรู้อยู่ถ้าเราฝึก จะคิดจะพูดจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับผู้คน เรารับผิดชอบหมด ถึงแม้บางทีเราไม่ได้อยู่ในท่าทางเจริญสมาธิ แต่เรามีความซื่อตรงต่อศีลต่อธรรม มุ่งต่อคุณงามความดีอยู่ มันจะรู้ของมันนะ อุชุชาติโก มีชาติของคนตรงอยู่นั่น ตรงต่อศีลต่อธรรมเนี่ย เราจะคิดจะพูดจะทำมีเรื่องมาเกี่ยวข้องกับเรา อันนี้มันถูก อันนี้มันไม่ถูก พอเรื่องไม่ถูก เราละทันที เรื่องที่มันถูกต้องเป็นบุญเป็นกุศล เราทำต่อ แต่เมื่อเราต้องการจะพัก แม้จะเป็นเรื่องดีเราก็วาง ละบาปบำเพ็ญบุญสุดท้ายก็ชำระจิตอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันวางปุ๊บ เมื่อเราทำอย่างนี้ความแข็งแกร่ง ใช้คำว่าความแข็งแกร่งนะ ภาษาโลก ภาษาโลกเนี่ยภาษาคนเนี่ย ความแข็งแกร่งของจิต ความแข็งแกร่งของคุณธรรม ถ้าจะพูดภาษาธรรมก็คือบารมี วสีของจิตตรงนั้น มันเร็วขึ้น เมื่อมันเป็นอย่างนั้น เมื่อจิตจะดับ เมื่อใจจะขาดเนี่ย สั่งสมไปเรื่อยๆ มันได้นะ อาตมาเชื่อมั่นว่ามันได้ ยิ่งเราพูดถึงการละการวางการไม่มีอะไรไม่ได้อะไรเกิดมาตัวเปล่าไปตัวเปล่า มันไม่ได้พูดแต่ปากใจมันน้อมนึกไปด้วย แล้วก็ฝึกละฝึกวางฝึกทิ้งอยู่บ่อยๆ การให้ทานนี่ใครอย่าว่ามันเป็นของเล่นเนี่ย มันก็แล้วแต่ใครจะคิดนะ แต่เมื่อพูดมาถึงแบบนี้เนี่ย แต่มาว่าการให้ทานการเสียสละ มันจะเป็นเครื่องเกื้อหนุน ในวันที่เราเจ็บป่วยในวันที่เราจะตาย เราเคยให้แล้วเนี่ย ตั้งแต่ข้าวของเล็กๆน้อยๆบาทหนึ่งสลึงหนึ่งถึงร้อยถึงพันถึงหมื่น เหมือนกับฟันในปากมันหลุด เสียดายก็เท่านั้น สุดท้ายเราก็ต้องยอม เจ็บป่วยเหมือนกัน อีกไม่นานเราเห็นสัญญาณของความแตกดับมันเกิดแล้ว มันใกล้แล้ว เมื่อเราได้สดับรับฟังพระธรรมอยู่บ่อยๆ ทำจิตทำใจอยู่บ่อยๆ น้อม มรณานุสติมาพิจารณาอยู่บ่อยๆ เราจะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ไหม เราเข้าใจมาตลอดชีวิตว่า ชีวิตนี่มันเกิดมาเพื่อตาย ตายช้าตายเร็วตายดีตายร้าย สุดท้ายก็คือตายบัดนี้มันก็ใกล้จะถึงเวลานั้น จะต่อสู้ไหม จะหวังอยู่ไหม คนที่พิจารณาบ่อยๆเนี่ยอาตมาเชื่อเลยว่า เขาจะวาง ตกกระไดพลอยกระโจน ตกกระไดพลอยกระโจน มันเป็นนาทีทองของชีวิต ไม่ต่อสู้ ไม่ต่อสู้กับพญามัจจุราช แต่จะร่วมมือ ยอมตาย ไม่ ดึงไม่รั้ง กายไว้ ทิ้งกายแต่จะมาเอาจิต รักใคร โกรธใคร เกลียดใคร อิจฉาริษยาใคร มีหนี้มีสินอะไรอยู่กับใคร แม้แต่รักแม้แต่ห่วงก็ต้องวางทั้งหมด กลับไปที่ว่าเกิดมาคนเดียว ตายไปคนเดียว ถ้ายังยึดติด แม้แต่กายตนเอง จิตก็จะโดนล็อกโดนผูกไว้ในวัฏสงสารเลย นี่ มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ การที่เราได้มาฝึกมาฝนมาภาคมาเพียรมาประพฤติปฏิบัติ ให้เราพิจารณาบ่อยๆเนืองๆอย่าเครียดอย่าแค้น โอ้ แน่นอนแหละ ทุกคนผิดได้ พลาดได้ ไม่มีใครถูกทั้งหมด ผิดเหมือนกันแต่จะมากจะน้อย พลาดเหมือนกันแต่จะมากจะน้อย รู้ตัวได้เร็ว แก้ไขได้เร็ว คนนั้นก็จะ ได้รับโทษน้อย นี่ อันนั้นการประพฤติปฏิบัติก็คือการเจริญสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวให้มันเกิดขึ้นมาเร็วเพื่อเราจะได้ไม่ถลำลึก ไปจมอยู่ในบาปในอกุศลในอบายภูมิ หนักๆแล้วก็นานๆนะวันนี้ก็คงจะเสริมเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุอีกครั้งนะกับ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์พระขาวแม่ชีเด็กเล็กเด็กน้อย ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดี บารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา จงหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ